กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้นะครับเรื่องราวใน SmackDown เนี่ยก็จะมีเรื่องของการประกาศหาผู้ท้าชิงของ Bayley เรื่องราวของ Bloodline แล้วก็การหาผู้ท้าชิงแชมป์อันดับหนึ่ง WWE Champion ที่จะมาชิงแชมป์กับโคดี้โรดนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยโคดี้โรดโคดี้โรดบอกว่าเอาล่ะพวกคุณอยากจะพูดถึงเรื่องอะไร ใน Raw ที่ผ่านมาเนี่ยผมออกมาพูดแต่ผมถูกขัดจังหวะโดย The Rock ตอนที่เพลงดังขึ้นผมก็คิดถึงคำพูดบางอย่างในหัวว่าใครมันเสนอหน้าออกมาวะ แต่ผมบอกได้เลยว่าตอนที่ Rock ออกมาเนี่ยบรรยากาศมันเปลี่ยนไป แต่ว่าสงครามมันจบลงแล้วและสิ่งที่ผมมอบให้ The Rock ก็คือความอึดอัด เขาบอกว่าเขาจะไปฮอลลีวูดและจะกลับมาไล่ล่าผมอีกครั้งแต่ Rock นายไม่ต้องตามหาฉันหรอกเพราะว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ สามสัปดาห์ต่อจากนี้เนี่ยเราจะมีศึกใหญ่อย่าง Backlash ในต่างประเทศ และผมจะป้องกันแชมป์ของผมกับนักมวยปล้ำหนึ่งในหกคนนี้ มันอาจจะเป็นซานโตสเอสโคบา เรมิสริโอ แอล เอ Knight เอ เจ Styles บ๊อบบี้ แลชลีย์หรือว่าจะเป็นเพื่อนของผม เควินโอเว่น เควินโอเว่นกับผมเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าอีกคน แต่ผมคิดว่ามีทางเดียวที่เราจะได้รู้ว่าใครเก่งกว่าก็คือการสู้กัน ก่อนที่จะสู้กัน ผมมีคำพูดฝากถึงหกคนนั่น ถ้าพวกนายจะท้าทายราชาพวกนายห้ามพลาดสักนิดเดียว ผมชื่อโคดี้โรดและผมคือ WWE Champion ตัดภาพมาที่ Bloodline นะครับ พวกเขาเห็นว่าห้องที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยอยู่เนี่ยกลายเป็นของโคดี้โรดไปแล้ว พอลเฮแมนบอกว่าใจเย็นทุกคน ทุกอย่างเนี่ยมันมาจากผลของการปล้ำ พวกเราแพ้ แล้วทางเดียวที่เราจะเอาห้องนั้นกลับมาได้ ก็คือการเป็นแชมป์อีกครั้ง ตามคำสั่งของท่านหัวหน้าเผ่า ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ หาผู้ท้าชิงแชมป์ WWE Champion แอล เอ Knight Bobby Lashley Santos Escobar ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่ามันมีหลายจังหวะที่ดูแปลกตาไปสักหน่อยทุกคน เหมือนกับว่าทั้งสามคนเนี่ยมีช่วงที่ไม่เข้ามือกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่พอเป็น spot ของตัวเองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยมันไม่ได้มีความลุ้นหรือว่าความสนุกหรือว่าความเร็วอะไรมากมายนัก มันก็เลยดูค่อนข้างธรรมดานะครับ ระหว่างแมตช์นะฮะ กลุ่มของซานโตสเอสโคบากับกลุ่มของบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยออกมาอัดกัน ตอนจบครับ แอล เอ Knight ใส่ บี เอฟ ที กดนับสามเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ แอล ดับเบิลยู โอ นะครับ ถูกถามเรื่องที่ซานโตสเอสโคบาเนี่ยแพ้ เรมิเซโอบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันง่ายมาก มันคือเวรกรรมไง เวรกรรมที่มันมาลอบทำร้ายดากอนลี ซานโตสเนี่ยมันไม่ยอมรับหรอกว่ามันเป็นคนทำ แต่ไม่ว่ามันจะทำอะไร มันจะได้รู้ว่าความดีเนี่ยย่อมดีกว่าเสมอ วันนี้เมื่อฉันชนะ ฉันจะสู้เพื่อ แอล ดับเบิลยู โอ และสู้เพื่อทุกคน แต่ลึกๆแล้วฉันรู้ว่าเรมิเซโอเนี่ยสามารถเป็นแชมป์ได้อีกครั้ง ตัดภาพมาที่บัตรไลน์เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับพอลเฮแมนบอกว่า สวัสดีทุกท่าน ผมชื่อพอลเฮแมน ด้วยคำสั่งของท่านหัวหน้าเผ่า บัตรไลน์ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรสำหรับ WrestleMania เราจะไม่โทษจอห์นซีนาอันเดอร์เทเกอร์หรือแม้กระทั่งเจอูโซ แต่เรามีคำสั่งมาจากท่านหัวหน้าเผ่าว่า พวกเราจะยอมรับผลที่ตามมา อย่างที่พวกท่านเห็นใน WrestleMania สามสิบเก้า โรมันเรนเนี่ยตั้งใจโฟกัส และมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ท่านได้เตรียมแผนการมาโดยเอาโซโลสโคอาเข้ามาเพื่อป้องกันแชมป์ของเขา แต่สิ่งที่อยู่เหนือความคาดหมายก็คือเซธโรลิน เขาคือคนคนเดียวที่โรมันเรนไม่สามารถจบเรื่องราวของเขาได้ และใน WrestleMania สี่สิบ โรมันเรนที่ถือเก้าอี้ แต่เลือกที่จะไม่จัดการโคดี้โรดให้สิ้นซาก เพราะอะไรเนอะเพราะความแค้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน The Shield โรมันเรนถูกดึงความสนใจไปโดยเซธโรลินทำให้โคดี้โรดเนี่ยฟื้นตัวและพร้อมสำหรับการต่อสู้ ทุกท่านแชมป์คนใหม่ของท่านคือโคดี้โรดแต่เหมือนกับนกฟีนิกซ์ท่านหัวหน้าเผ่าจะกลับมา โซโลเข้ามาขัดจังหวะนะครับ โซโลบอกว่า แพ้หรือชนะมันสำคัญใช่ไหม ความสูญเสียคือผลของการกระทำถูกไหม นั่นหมายความว่าผลของการกระทำควรจะถูกเปลี่ยนได้แล้ว โซโลเข้าไปกอดจิมมี่นะครับ ก่อนที่ทามาทองก้าเนี่ยจะเข้ามาจัดการจิมมี่ พอเฮแมนครับจะโทรหาโรมันเรน แต่ว่าโซโลเนี่ยกระทืบโทรศัพท์ทิ้ง ตัดภาพมาคู่สองครับ คาเมรอนกรามเจอกับบอนเบรเกอร์ บอนเบรเกอร์สามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่เบลลี่เปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ เบลลี่บอกว่า แม่งโคตรรู้สึกดีเลยให้ตายเถอะ มันนานมาแล้วที่ฉันได้มายืนในที่แบบนี้ ฉันภูมิใจที่จะเรียกตัวเองว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Women Champion ถึงนี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันได้แชมป์ แต่ครั้งนี้มันพิเศษมากๆ มันแตกต่างออกไป ไม่ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยสามารถเอาชนะเพื่อนของฉันอย่างอิโอสกายได้ แต่เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยคือแชมป์แห่งยุคสมัยใหม่ มันจะนำเสนอสิ่งต่างๆ ให้กับยุคใหม่และคนใหม่ๆ และมันเป็นเพราะพวกนายทุกคน ฉันพูดจากใจเลยว่าพวกนายเนี่ยอยู่กับฉันไม่ว่าเวลาไหน พวกนายเชื่อในตัวฉันเสมอ ขอบคุณมากๆ และมันควรที่จะมีโอกาสใหม่ๆสำหรับคนใหม่ๆบ้าง ทิฟฟานี่สแต็กตันเปิดตัวออกมานะครับ ทิฟฟานี่บอกว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขัดจังหวะการฉลองแชมป์ของเธอหรอกนะ แต่ใครกันนะที่เหมาะสมกับสถานที่นี้ที่สุด ตอนนี้เนี่ยเธอได้เปิด Open Challenge และฉันขอรับคำท้า เพราะว่านี่คือ Tiffy Time เบลลี่บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะ ทิฟฟี่ ทิฟฟานี่ เอ่อ แต่ฉันไม่ได้ Open Challenge ฉันมีคนที่อยากจะสู้ด้วยอยู่แล้ว คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ฉันอยากจะสู้ด้วย และเขากลับมาอย่างยิ่งใหญ่ใน Royal Rumble ฉันอยากจะสู้กับเนโอมิ เนโอมิเปิดตัวออกมานะครับ ทิฟฟานี่บอกว่า เธอไม่มีปัญญาเอาชนะได้หรอก และฉันว่าเธอพลาดอะไรไปบางอย่างนะ ฉันเอาชนะเธอไปเรียบร้อยแล้วเนโอมิ เนโอมิบอกว่า เธอลองดีกับฉันผิดเวลาไปหน่อยนะ ใช่ เธอเอาชนะฉันไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ฉันสมควรได้รับทุกอย่างใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ เพราะงั้นเบลลี่ ฉันจะไม่รับคำท้าของเธอในตอนนี้ แต่ฉันจะรับคำท้านั่น หลังจากที่ฉันเอาชนะทิฟฟานี่ตอนนี้เลย ตัดภาพมาที่ห้องพยาบาลนะครับพอลเฮแมนเนี่ยมาดูอาการของเจอูโซแต่ทามาทองก้ากับโซโลเนี่ยเข้ามาในฉากทองก้าเนี่ยบอกว่าฉันมาที่นี่เพราะคำสั่งของท่านหัวหน้าเผ่าเท่านั้น ตัดภาพมาคู่สามนะครับเนโอมิทิฟฟานี่สแต็กตันตัวแมตช์โอเคครับแต่ว่ามันค่อนข้างช้ามากๆทุกคนคือกว่าจะใส่กันแต่ละท่ากว่าจะดำเนินเรื่องราวไปแต่ละช่วงเนี่ยมันค่อนข้างช้ารวมทั้งท่าต่างๆของเนโอมิก็ค่อนข้างเบาจนไม่น่าสนใจครับมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีช่วงที่น่าเบื่อเยอะพอสมควรจะมาเริ่มสนใจก็คือตอนที่ทิฟฟานี่ได้เปรียบครับแต่ว่ามันก็น้อยเหลือเกินและโดยรวมเนี่ยตัวแมตช์มันก็ไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่ตอนจบเนโอมิรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โลแกนพอลนะครับโลแกนพอลบอกว่า พวกนายทุกคนหัวเสียไหมวะ ฉันว่าพวกนายเนี่ยควรจะหัวเสียแหละเพราะว่าฉันเข้าไปโดยการเป็นแชมป์และออกมาด้วยการเป็นแชมป์เควินโอเว่นกับแรนดี้ออร์ตันเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้ฉันคือนักฆ่าตำนานคนใหม่แล้วในตอนนี้ อย่างที่ฉันบอกพวกนายคาดหวังอะไรฉันเป็นส่วนหนึ่งของ WrestleMania ที่ยอดเยี่ยมดูฉันสิฉันทำให้มันมีคนดูมากขนาดไหนคนดูส่วนใหญ่มาจากฉันทั้งนั้น ตอนนี้มันคือยุคของโลแกนพอล ตัดภาพมาคู่สี่นะครับเชลซีกรีนไปเปอร์เนวินเจอกับเจคคาเกลแล้วก็เบียนก้าเบลแลเจคคาเกลกับเบียนก้าเบลแลเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาคู่ห้านะครับหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion เรย์ มิสเตริโอเจอกับเควินโอเว่นเจอกับ เอ เจ Styles ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคนคือจังหวะต่างๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยจังหวะที่เข้ามาเนี่ยมีการขัดจังหวะมีการเข้ามาทำท่าใหญ่มันออกมาค่อนข้างที่จะดีทั้งความเร็วของแมตช์เองเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมถึงแม้มันจะมีจังหวะของเรย์ที่ติดขัดอยู่บ้างในบางช่วงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ถือว่าออกมาสนุกเลยนะครับตอนจบ เอ เจ Styles ใส่ Styles Clash จากเชือกกดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ แอล เอ Knight เนี่ยมาท้าทาย เอ เจ Styles สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับโซโลซิโคอากับทามาทองก้าเนี่ยกระทืบจิมมี่และอ้างว่าหัวหน้าเผ่าสั่งการมา เหตุการณ์ที่สองครับซานโตเอสโคบาบอกว่าเขาไม่ได้ลอบทำร้ายดากอนลีเหตุการณ์ที่สามครับเนโอมิจะท้าชิงแชมป์จากเบลลี่ในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่สี่ครับสัปดาห์หน้าจะมีการหาผู้ท้าชิงแชมป์ SmackDown Tag Team Champion เหตุการณ์ที่ห้าครับ เอ เจ Styles จะเจอกับ แอล เอ Knight ในสัปดาห์หน้าเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion แอล เอ Knight เจอกับ Bobby Lashley เจอกับ Santos Escobar แอล เอ Knight สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สองคาร์มรอนกามเจอกับบอนเบเกอร์บอนเบเกอร์สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สามเนโอมิเจอกับทิฟฟานี่สแต็กตันเนโอมิสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สี่เชลซีกรีนไปเปอร์เนวินเจอกับเจคคาเกลแล้วก็เบียนก้าเบลแลเจคคาเกลกับเบียนก้าเบลแลสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่ห้าครับหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion เรย์มิสเตริโอเควินโอเว่น เอ เจ Styles เอ เจ Styles สามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับแมตช์ที่ต้องชื่นชมเลยเนี่ยก็คือแมตช์ของ เอ เจ ทุกคนที่เป็นแมตช์สามเศร้าที่มันเป็นการรวมหัวกะทิไว้ด้วยกันน่ะการปล้ำมันก็เลยออกมามีอารมณ์ที่หลากหลายครับมีความพิสดารอย่างมากมันมีจังหวะดีๆเต็มไปหมดเลยถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ในด้านของแมตช์อื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะธรรมดาไปสักหน่อยอย่างคู่แรกนะครับ แอล เอ Knight ก็มันเป็นการปูเรื่องใหม่ของกลุ่ม Bobby Lashley แล้วก็ Santos Escobar มากกว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็น point ของการชิงแชมป์มากขนาดนั้น คู่ที่สองนะครับก็บิวบอนเบเกอร์แบบเพียวๆ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น คู่ที่ สาม นี่น่าจะขัดใจผมที่สุดแล้วทุกคน คือมันค่อนข้างเสียของสำหรับทิฟฟานี่นะฮะที่เป็นนักมวยปล้ำที่น่าผลักดัน แต่ว่าต้องมาเป็นตัวรองมือรองตีนให้กับนักมวยปล้ำที่ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่อย่างเนโอมิ คือถ้าดูตัวแมตช์เนี่ยจะรู้เลยว่ามันทำอะไรได้ไม่เยอะทุกคน และการปล้ำของเนโอมิก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนอกจากท่าประหลาดๆครับ ซึ่งออกมาไม่ดีเท่าไหร่ด้วย ส่วนในคู่ที่สี่นะฮะมันสั้นมากๆเลยทุกคนแป๊บเดียวเอง แต่ว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ดี เราคิดว่าเขาวางแมตช์มาเพื่อให้ง่ายต่อเจดคาเกลแล้วแหละ แต่ว่าด้วยการที่คน sell ท่ามันเป็นเชลซีกรีนอ่ะมันก็เลยมีจังหวะผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็ออกมาดูค่อนข้างแย่เหมือนกัน เพราะว่าเจดคาเกลมันใส่แค่ สองท่าทุกคน แต่ว่าก็ยังพลาดอยู่ดีนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเอ่อก็เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน Raw นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นการปูเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมด การหาผู้ท้าชิงแชมป์คนใหม่นะครับที่ให้ออกมาปล้ำคัดเลือกเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะ เพราะว่ามันเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องของใครค้างคาอยู่นะครับ มันเริ่มจากศูนย์ใหม่ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาทัวร์นาเมนต์พวกนี้แหละ ที่เอามาทำให้คนดูรู้ว่าจะมีการชิงแชมป์เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นการเอาคู่ เดิมใน WrestleMania มาเจอกันอีกรอบนะครับ เอ เจ Styles กับ แอล เอ Knight โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยอยากดูคู่นี้เท่าไหร่ทุกคนพูดตามตรงนะครับ เพราะว่าในขนาดศึกใหญ่เนี่ยการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจเลย แล้วนี่มาปล้ำในรายการประจำสัปดาห์ ผมคิดว่ามันน่าจะจางลงแน่ๆ เอาจริงๆผมอยากเห็น เอ เจ Styles กับ Kevin Owens มากกว่านะครับ ถ้าทั้งสองคนนี้เจอกันในสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะสนุกแน่นอน แต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนผลมันออกมาแล้วนะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าแมตช์ของทั้งสองคนนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นไหม ส่วนในด้านของกลุ่มของ Legado del Fantasma กับ Bobby Lashley นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นการปูเนื้อเรื่องใหม่ แต่ว่าใช้แนวทางเดิมเว้ยทุกคน คือมันเป็นเรื่องของการที่กลุ่มของ Legado เนี่ยเข้ามาช่วยซานโตส แล้วอีกกลุ่มหนึ่งของ Bobby Lashley ก็ออกมาช่วย คือถึงแม้มันจะเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนคู่ต่อสู้ แต่การนำเสนอมันแบบเดิมเป๊ะๆเลย มันให้ความรู้สึกไม่ต่างกันเลยทุกคน ตอนแรกผมเข้าใจผิดด้วยซ้ำว่า เออมันตีกันอยู่แล้วปะวะ คือแบบกลุ่มของ Lashley กับซานโตสมันตีกันอยู่ปะวะ อ๋อไม่ใช่มันตีกับ เอ โอ พี เนี่ยว่ะก่อนหน้านี้ แล้วแบบ เออทำไมมันมันให้ความรู้สึกที่แบบ เออถึงมึงจะเป็นคนละทีมก็จริงอะแต่ว่าทำไมมันภาพมันซ้ำจนชัดเจนมากขนาดนี้ เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการปูเรื่องราวอะไรที่แบบแตกต่างหรือว่าสร้างสรรค์มากขึ้นเลยอะมันเป็นแค่การออกมาลอบทำร้ายกัน และอีกทีมนึงก็ออกมาช่วย แล้วก็กระโดดใจใส่กัน แล้วก็แยกย้ายนะครับ คือ เหมือนกับว่าตอนนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่รู้ว่าจะวางเรื่องราวของกลุ่มพวกนี้ยังไงดี แต่ว่าอยากให้มันมีการตีกันในรูปแบบของกลุ่มอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนในด้านของ Bloodline ครับ ก็เป็นการเปิดตัวสมาชิกใหม่อย่างทามาทองก้า ก็เข้ามาแล้วก็ตัดจิมมี่ออกไปนะครับ อันนี้เนี่ยต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าทางของโซโลบอกว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะว่าหัวหน้าเผ่า แต่ไม่ยอมให้พอลเฮแมนเนี่ยติดต่อกับโรมันเรนนะครับ ทำให้คิดต่อไปได้ว่าหัวหน้าเผ่าที่พูดถึงเนี่ยโซโลอาจจะสถาปนาตัวเองขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่าจะมีคนอื่นมาแทนตำแหน่งหัวหน้าเผ่าของตัวเองก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ทำให้โซโลเนี่ยตัดสินใจใช้ความโหดในการเดินหน้ากลุ่ม Bloodline ต่อไป ถึงแม้เนื้อเรื่องจะน่าสนใจนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม อยากได้ก็คือ ผมยังไม่อยากให้เจอูโซกับจิมมี่อูโซกลับมารวมตัวกันเป็น tag team นะครับ คือเรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเจอูโซมีแนวทางที่ดีในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยวไปแล้ว เจ้าตัวมีพื้นที่ที่ค่อนข้างสวยงามไปแล้วอ่ะ ในมุมนี้เราอยากให้จิมมี่ได้พื้นที่ได้โลดแล่นบ้างในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยว เพราะว่าเอาจริงๆเรารู้สึกว่าจิมมี่เนี่ยมีมิติกว่าเจค่อนข้างเยอะนะทุกคน ทั้งสไตล์ความกวนโอ้ยหรือว่าความโหดในช่วงแรกๆที่แยกกัน เราก็รู้สึกว่าจิมมี่มันสามารถทำอะไรได้ได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับ ถึงแม้การปล้ำจะไม่ได้สนุกเหมือนกันอะแต่ว่าเรารู้สึกว่า character ของจิมมี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจที่แตกต่างไปจากเจอูโซนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้จิมมี่เนี่ยมีพื้นที่ที่ดีก่อน ได้รับการผลักดันก่อน แล้วค่อยว่ากันในการกลับไปรวมทีมกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ ใครอยากฟังคอนเทนต์เพิ่มเติมก็สามารถสมัครสมาชิกได้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ